สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันเสาวลักษณ์คำหวาน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะ เดินหน้าปราบอาชญากรรมข้ามชาติ กำชับทุกฝ่ายเป็นหูเป็นตาให้ประชาชน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ประชุมติดตามมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยย้ำถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหา ซึ่งส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อประชาชน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และภาพลักษณ์ของประเทศชาติ ในสายตานานาชาติ นายกรัฐมนตรีระบุว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการอย่างจริงจังในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการหลอกลวงต่างๆ ซึ่งเห็นผลชัดเจนว่าคดีลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการหลอกคนไทยไปทำงานในแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ในประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมกันนี้ยังอ้างอิงข้อมูลจากสหประชาชาติที่ระบุว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ไทยต้องเพิ่มความเข้มข้นในมาตรการสกัดกั้น ไม่เพียงเพื่อคุ้มครองพลเมืองไทย แต่ยังเพื่อเสริมสร้างความน่าเชื่อถือของประเทศ ถ้าเขาเสียรายได้มากเท่าไหร่ ก็หมายความว่าคนของเราปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น นายกรัฐมนตรีกล่าว พร้อมเปิดเผยว่าฝ่ายกัมพูชาสูญเสียรายได้จากกิจกรรมผิดกฎหมายไปแล้วประมาณ สามหมื่น ล้านบาท สะท้อนถึงความสำเร็จของไทยในการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรม นางสาวแพทองธารยังกำชับให้ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคง และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เดินหน้าทำงานเชิงรุกต่อเนื่อง พร้อมขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ให้เป็นหูเป็นตาแทนประชาชน เพื่อให้คนไทยรู้สึกปลอดภัยในบ้านของตน และลดจำนวนคดีลงให้ได้มากที่สุด นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลมีความตั้งใจอย่างสูงที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับทุกคน พร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันอย่างแข็งขันจนเห็นผลเป็นรูปธรรม แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ส่งทีมดูแลสุขภาพจิตประชาชน ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมส่งวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ วัคซีนโรคคอตีบ และโรคบาดทะยักสนับสนุนกรมแพทย์ทหารบก เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันทหารกองกำลังสุรนารี นายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ รองโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าหลังจากนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้สั่งการให้เตรียมความพร้อมดูแลประชาชนแนวชายแดนไทยกัมพูชาในทุกมิตินั้น ในส่วนของการดูแลสุขภาพจิต นายแพทย์กิตติศักดิ์ อักษรวงศ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิต รายงานว่าได้ส่งทีม เอ็ม แคท กรมสุขภาพจิตของโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ และศูนย์สุขภาพจิตที่สิบลงพื้นที่ดูแลจิตใจของประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ดำเนินกิจกรรมประเมินสุขภาพจิต ให้บริการรถเคลื่อนใจ by พี อาร์ เอ เอส อาร์ ไอ ด้วยเครื่อง Biofeedback ให้ความรู้การดูแลสุขภาพจิต แนะนำสุขภาพจิตศึกษา กิจกรรมกลุ่มทักษะ การจัดการความเครียด โดยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในเขตจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสระแก้ว พร้อมจัดส่งวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดส และวัคซีนโรคคอตีบ และโรคบาดทะยัก เก้าพัน โดส ตามคำเรียกร้องขอการรับสนับสนุนจากกรมการแพทย์ทหารบก ให้กับกำลังพลในสังกัดกองกำลังสุรนารี ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเขตไทยกัมพูชา เพื่อลดโอกาสการระบาดของโรคเป็นกลุ่มก้อน และเป็นการเตรียมกำลังพลให้มีภูมิคุ้มกันต่อโรค ให้ปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง และในส่วนของข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ คาดว่าจังหวัดเชียงรายมีความเสี่ยงสูงที่จะประสบภัยธรรมชาติในปีนี้ ต้องเร่งขุดลอกลำน้ำแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และแม่น้ำกก เพื่อรับมืออุทกภัย นายสุรศรีกิตติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่า สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ หรือสสน และกรมอุตุนิยมวิทยาได้วิเคราะห์คาดการณ์และประเมินแนวโน้มปริมาณน้ำฝน น้ำท่า น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม หรือน้ำล้นตลิ่งปีนี้ พบว่าจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ที่จะประสบภัยธรรมชาติ เนื่องจากปีที่ผ่านมาเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ มีน้ำป่าไหลหลาก มีดินโคลนถล่ม และมีตะกอนดินทับถมเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ตลอดลำน้ำของแม่น้ำสาย และแม่น้ำรวกมีความตื้นเขิน ประกอบกับช่วงต้นฤดูฝนปีนี้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายไปแล้วสองครั้ง จึงได้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำโขงเหนือที่จังหวัดเชียงรายเพราะความสำคัญในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานส่วนกลางและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เพื่อเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชิงป้องกันล่วงหน้าโดยเฉพาะการประเมินคาดการณ์ชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงล่วงหน้าและสามารถป้องกันภัยได้ตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำสำหรับการรับมือสถานการณ์ฝนในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงเหนือปีนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะประสานข้อมูลฝนคาดการณ์ล่วงหน้า สิบ วันจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ครอบคลุมบริเวณพื้นที่เมียนมาและไทยเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้วางแผนการทำงานเชิงป้องกันสำหรับความก้าวหน้าการขุดลอกแม่น้ำสายขณะนี้ดำเนินการไปแล้วเพียงบางส่วนเท่านั้นเช่นเดียวกับการขุดลอกแม่น้ำรวกยังคงเป็นไปตามแผนคาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงปลายเดือนมิถุนายนหรือกลางเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนการขุดลอกแม่น้ำกกสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะเร่งประสานติดตามการจัดสรรงบประมาณและการขุดลอกให้แล้วเสร็จโดยเร็วขณะที่การก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมชั่วคราวกึ่งถาวรในพื้นที่เขตเศรษฐกิจของอำเภอแม่สายศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าจะทำงานควบคู่กับกองทัพบกเพื่อบรรเทาผลกระทบให้เหลือน้อยที่สุด แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะในยุคนี้นะคะแทบแยกไม่ออกว่าภาพจริงหรือ เอ ไอ มิจฉาชีพยุคใหม่ค่ะใช้โฆษณาปลอมพบเหยื่อถูกหลอกแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้บริโภคร้องถูกหลอกลวงจากภาพโฆษณาปลอมด้วย เอ ไอ หลอกขายสินค้าสคบเตือนระวังเช็คก่อนโอนชี้โฆษณาใช้ เอ ไอ อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเตรียมคุมเข้มผู้ประกอบการฝ่าฝืนสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เปิดเผยข้อมูลว่าพบการร้องเรียนของผู้บริโภคพุ่งสูงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงระยะเวลาอันสั้นสาเหตุมาจากการถูกหลอกลวงจากโฆษณาปลอมโดยเฉพาะโฆษณาที่ใช้ เอ ไอ สร้างภาพสินค้าบริการหรือสถานที่ที่ดูสมจริงเกินไปจนผู้บริโภคเข้าใจผิดหลังมีผู้ประกอบธุรกิจบางรายอาศัยช่องว่างของกฎหมายใช้ภาพโฆษณาจาก เอ ไอ นำเสนอขายสินค้าหรือบริการทำให้ผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเช็คให้ชัวร์ก่อนซื้อหรือโอนเบื้องต้นสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ แนะให้ผู้บริโภคระวังในการเลือกซื้อสินค้าและบริการจากโฆษณาบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ได้ถูกนำมาใช้ในการสร้างภาพปลอมที่ดูสมจริงเพื่อหลอกลวงให้ผู้บริโภคเชื่อและตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการที่ไม่มีอยู่จริง หรือไม่ได้คุณภาพตามที่โฆษณาไว้ดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบแหล่งที่มาของโฆษณาว่าเป็นแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้หรือไม่ และมีข้อมูลติดต่อชัดเจน สอง สังเกตรายละเอียดของภาพ เช่น ความผิดปกติของพื้นหลัง รายละเอียดใบหน้า มือ หรือตัวหนังสือในภาพ ซึ่งมักเป็นจุดที่ เอ ไอ มักทำผิดพลาด สาม อ่านรีวิวจากผู้ใช้จริง หรือค้นหาข้อมูลประกอบจากหลายแหล่งก่อนตัดสินใจ สี่ หลีกเลี่ยงการโอนเงินล่วงหน้า หากยังไม่แน่ใจในความน่าเชื่อถือของร้านค้า เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเอง ใช้ภาพ เอ ไอ ขายสินค้าโฆษณาเกินจริง เสี่ยงผิดกฎหมาย กองคุ้มครองผู้บริโภค เตรียมออกประกาศเกี่ยวกับแนวทางการโฆษณา และดำเนินการตรวจสอบบังคับใช้กฎหมาย กับผู้ประกอบธุรกิจที่ฝ่าฝืนกฎหมายอย่างเคร่งครัดดังนี้ หากผู้ประกอบธุรกิจที่ใช้ เอ ไอ สร้างภาพ หรือเนื้อหาเพื่อโฆษณาสินค้าหรือบริการ ในลักษณะที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในสาระสำคัญของสินค้าหรือบริการ อาจเข้าข่ายเป็นการโฆษณาโดยไม่เป็นธรรม ตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สคบ.ขอความร่วมมือ ผู้ผลิตเนื้อหาและผู้โฆษณา หลีกเลี่ยงการนำเสนอเนื้อหาในลักษณะที่อาจชักจูงให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญของสินค้าหรือบริการอันเป็นการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค หากพบเห็นโฆษณาใดที่อาจสื่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือมีลักษณะเข้าข่ายไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะที่จะซื้อสินค้าออนไลน์นะคะที่เห็นภาพโฆษณาที่เกินจริง ก็ต้องตรวจเช็คให้รอบคอบนะคะก่อนที่จะซื้อหรือโอนเงินนั่นเองค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ฟังก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับในวันนี้ค่ะดิฉันสาวลักษณ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน